Welcome to Ban Mab Krut School. Number 100, Village Number 5, Ban Bung Subdistrict, Ban Bung District, Chonburi.
สวัสดีครับนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเด็กชั้นป .6 ของโรงเรียนมาบกรูดนะครับเขาทำอะไรกันตามมาเลยครับ สวัสดีครับเด็กๆทำอะไรกันอยู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกำลังทำการทดลองถังขยะเปิดปิดเองอัตโนมัติ
อ๋อถังขยะเปิดปิดเองอัตโนมัติโอ้น่าสนใจจังเลยครับแล้วมีหลักการทำอย่างไรครับ
หลักการทำงานของถังขยะอัตโนมัติคือ เราจะสร้างเงื่อนไขให้มันคือ ถ้าเซ็นเซอร์ ตรวจวัดระดับแสงน้อยกว่า 15 หรือเท่ากับ 15 จะทำให้ servo ตัวนี้ค่ะทำงานโดยที่ servo มันจะ หมุนไปที่ 90 องศาค่ะ
พอหมุนไปที่ 90 องศาถังขยะจะเปิดเองโดยอัตโนมัติค่ะ โดยหน่วงเวลาไว้ที่ 2 วินาทีค่ะ เพื่อให้ทิ้งขยะได้ทันเวลา เมื่อครบ 2 วินาทีถังขยะจะปิดเองโดยอัตโนมัติ โดย servo จะหมุนไปที่ 0
น่าสนใจครับแล้วไหนลองทดสอบให้คุณครูดูหน่อย
แล้วก็เสียบสาย USB เข้าไปข้างใน
อ๋อมีตัวเลขขึ้นมาตัวเลขที่อยู่บน จอ LED ของบอร์ดเนี่ยมันคือตัวเลขอะไรครับ
ตัวเลขวัดอุณหภูมิแสงของห้อง
คือวัดระดับแสงของห้องนี้อ๋อเพราะฉะนั้นแสงของห้องนี้ตอนนี้อยู่ที่70 73อ๋อต่อครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอามือมาบังแล้วแสงมันน้อยกว่า 15 มันก็จะมี ไฟขึ้น แล้วก็ตัว servo จะทำงานด้วย
อ๋อ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตทดสอบนิดนึงนะครับ เมื่อเราเอามือบังที่เซ็นเซอร์วัดแสงใช่ไหมครับ อ๋อเซ็นเซอร์ทำงานเดี๋ยวลองวัดได้นาน โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับน่าสนใจแล้วที่มันทำงานได้แบบนี้ ดีแบบ perfect อย่างเงี้ยมี ทำไมมันถึงทำงานได้แบบนี้ครับเพราะอะไร
เพราะว่าเราเขียนโค้ดไว้ในโปรแกรม kidbright ก่อนค่ะ แล้วก็พอเขียน โค้ดเสร็จใช่ไหมคะ ก็อัปโหลดจากโค้ดที่เราเขียนเสร็จมาใส่ไว้ในบอร์ด kidbright ค่ะ เพื่อให้มันทำงานตามคำสั่งที่เราต้องการ
งั้นเดี๋ยวพาคุณครูไปดูโค้ดหน่อยว่าการเขียนโค้ดเป็นยังไงโอเคครับ โค้ด หนู รู้จักโปรแกรมนี้ได้ยังไง
ตอนเรียนวิชาคำนวณค่ะ ครูเขาให้เขียนโค้ดในโปรแกรม kidbright IDE ค่ะ
อ๋อ kidbright IDE แล้วหนูเคยทำโครงงานแบบอื่นไหมนอกเหนือจากนี้
เคยค่ะ
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างเช่นเปิดปิดไฟอัตโนมัติ แล้วก็เปิดพัดลมอัตโนมัติค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ ทำถังขยะต้านโรคโควิด -19 ค่ะ ได้แก่ 1. บอร์ด kidbright ค่ะ 2. สาย jumper ค่ะ 3. สาย banana jack ค่ะ 4. Servo ค่ะ
5 สาย USB 6 หลอดไฟ USB 7 Power bank ต่อไปเรียนวิชาอะไรพวกแก
เออคลิก
ไป
ให้นักเรียนดูภาพก่อนภาพแรกภาพอะไร ดูภาพ ภาพด้านซ้ายมือภาพแรกภาพอะไร ภาพลูกเท้าเหรอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาใจภูมิ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปริญญาพัฒน์กองทรัพย์เจริญ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธีรพงษ์ เหมือนตาหลีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
หลังจากที่เราทดสอบโปรแกรม และได้นำอุปกรณ์มาประกอบกันเป็นถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติ
ซึ่งเราได้ทำการทดลองคือนำถังขยะไปวางตามห้องต่างๆ ผลปรากฏว่าการใช้งานได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพค่ะ
ในสถานการณ์ปัจจุบัน เชื้อไวรัสโควิด-19 ได้แพร่ระบาดอยู่ เราจึงคิดนวัตกรรม คือถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติ เพื่อป้องกันการสัมผัสโดยตรง ถ้าทุกคนไม่สัมผัสฝาถังขยะ จะทำให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ